คำว่าจิตนี่ที่เราเข้าใจเนี่ยนะ ครูบาจะพูดเลยว่า ในเบื้องต้นต้องให้เข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นจิต เพราะต้องอาศัยความคิดก่อน แต่ที่สุดแล้ว ครูบาพูดเลยว่า จิตกับความคิดคนละส่วนกัน เหมือนกับหลอดไฟกับแสงของไฟ แสงที่ออกจากหลอดไฟนั้น ไม่ใช่หลอดไฟคนละส่วนกันนะจริงไหม แต่มันออกมาจากหลอดไฟความคิด กับเนื้อแท้แห่งจิตนั้นก็เช่นกันสภาวะ แห่งจิตหรือเรียกว่าใจเรียกว่าเนื้อแท้แห่งจิตเรียกว่าจิตเดิมอะไรก็ตามแต่ที่เราเข้าใจกันความคิดคนละส่วนกัน แต่มันก็ออกจากจิตนั่นแหละเหมือนแสงเนี่ย หากไม่มีหลอดไฟไม่มีทางมีแสงได้ ไม่มีทางความคิดเป็นอาการของจิต แสงของหลอดไฟเป็นอาการของหลอดไฟเพราะฉะนั้นการดูจิตไม่ใช่การไปดูความคิด แต่อาศัยความคิดเพื่อเข้าไปถึง จิตโดยเนื้อแท้ อาศัยของที่มันเคลื่อนที่มันเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมานั่นแหละ นะเพื่อให้เห็นสิ่งที่ไม่เคลื่อน ออกจากเรื่องราวถูกผิดของความคิดซะคิดจะถูกก็เท่านั้นคิดจะผิดก็เท่านั้นจะคิดถูกคิดผิดก็เรื่องของความคิดใครล่ะไปเห็นความคิดใครล่ะไปรู้ว่ามันคิด ใครไปรู้ลมหายใจเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวก็รู้ลมเดี๋ยวก็รู้เวทนา นะ ทำไมไปรู้จักแต่ความคิดรู้จักแต่ลมรู้จักแต่เวทนารู้จักแต่รู้จักแต่สิ่งถูกรู้ อาศัยสิ่งถูกรู้นั้นทวนเข้ามาหาผู้รู้ คือสติ สติ นี่ เมื่อสติเด่นชัดขึ้นมา นั่นแหละจะแยกชัดในเรื่องของความคิด จะเห็นความคิดเป็นความคิด จะเห็นเวทนาเป็นเวทนา เห็นสิ่งต่างๆเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ด้วยความชัดของสติที่มันเด่นชัดขึ้นมา จะเกิดคำว่า สังเกตเกิดขึ้น เป็นผู้สังเกตไม่ไหลไป แม้แต่ความรู้สึกต่างๆที่เกิดกับกายหรือเกิดกับใจ ก็จะกำหนดเห็น ด้วยอำนาจของสติ ไม่ไหลไปกับอาการนั้น เกิดก็เกิดไป ด้วยปัญญาที่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดและเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไป ไม่ช้าก็เร็ว นะถึงจะไม่เปลี่ยนมันก็ไม่เกินตายนะตายมันก็เปลี่ยน นะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเสมอ นั่นเรียกว่าองค์ปัญญาก็จะก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายกับมันก็จะเห็นมันอยู่นั้น นะ ใจจึงวางที่ลมหายใจ ลมหายใจนี้เป็นกลาง หายใจนี้เป็นปัจจุบันเสมอเป็นธรรมเสมอ หายใจไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้โทษใดๆทั้งนั้นแต่ที่มันให้โทษเพราะความยึดมั่นถือมั่นในสภาวะต่างๆหากไม่ยอมรับย่อมเป็นภัยเสมอ การไม่ยอมรับนั่นก็เกิดจากความไม่เข้าใจเรียกว่าอวิชชาเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าจิตหรือยัง นะ ถ้าจะพูดในภาษาครูบาคือความคิดนั้น ไม่ใช่จิตที่เราเข้าใจ ให้หมายเอาจิตที่เราเข้าใจนั้นนะ นะเป็นผู้รู้ ไอ้รู้ที่ไม่มีไม่ได้ยุ่งกับสิ่งถูกรู้ แยกเป็น เป็นวรรค เป็นตอนแยกออกระหว่างอ่ะนี่หลอดไฟ นี่แสงไฟแยกมันให้ออกนะ แยกหลอดไฟกับแสงไฟให้ออก นะแยกให้มันออกอย่างนั้น แยกความคิดออกจากผู้ที่ไปรู้ความคิดให้ออก นะจะแยกออกได้ก็ต่อเมื่อจิตสงบ นะจะแยกออกได้ก็ต่อเมื่อจิตมีสติ จิตกับสติรวมเป็นหนึ่ง นะ จิตกับสติรวมเป็นหนึ่ง นะไม่ใช่ว่าสติก็คือสตินะมันเป็นภาษาอภิธรรมนะครูบากล้าบอกเลยว่าจิตกับสติรวมเป็นหนึ่งเมื่อไหร่จะเข้าใจธรรมะเมื่อนั้น